ตอนนี้ชอนได้สึกแล้วนะคะ ชอนก็ขออนุโมทนาบุญจากการที่ชอนบวชเป็นพระครั้งนี้ บุญกุศลที่ชอนได้นะคะ ก็จะแบ่งให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ขอกราบขอบพระคุณจากใจชอนนี่นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ชอนยังไม่ได้ทำงานนะคะพอรอนะคะ รอหมอนัดนะคะ วันที่ 30 เดี๋ยวต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าเนื้องอกมันจะเป็นยังไงด้วยนะคะ แล้วก็ วันที่ 10 อีก แล้วก็หมอจะนัดวันไหนเรายังไม่รู้เนาะแต่ชอน คิดไปว่าวันที่ 1 นี้นะคะ 1 มิถุนายนนี้ชอนว่าชอนจะกลับไปเล่นลิเกนะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยเนาะถ้าไหวชอนก็เล่นต่อไป ถ้าไม่ไหวชอนก็ต้องพักบ้าง ไปบ้างพักบ้าง เพราะว่าชอนก็กลัวเนาะ แต่ถ้าคุณหมอบอกว่าทำงานได้ไม่ต้องกลัวนะอะไรอย่างเงี้ยชอนคิดว่าชอนอยากจะทำงานลิเก เล่นลิเกเนาะ จะยังไงก็ช่างใจยังอยากทำงานอยู่ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจให้กับอรชรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ